สวัสดีครับผมเมก้าครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ถนนคนเดิน เอินนครสวรรค์ครับ ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา วิวสวยมาก คุณเห็นไหม ตรงนี้เป็นศาลเจ้า ส่วนตรงนี้เป็นภาษานอยู่ที่นครสวรรค์
รับเป็นกับข้าวหรือราดข้าวลูก
ไส้น่ากินน่า
เอาเป็นกับข้าวค่ะไส้ขายยังไงคะ
ขีดละสี่สิบลูก มีเนื้อหนังเนื้อหนังไส้เนื้อหนังคากิ
โอเคมี
อันนี้คือหนังเหรอคะหรือว่า
มีตั้งมากมาย
อะไรคากิลูก
อ๋อ
เป็นหน้าขามันอะคากินี่
มีไส้ด้วย
เอาเอาเอาไส้กับ
น่ากินมาก
ไส้กับอะไรเอ่ยไส้กับคากิรวมกันได้ห้าสิบพอไหมจ๊ะ
ไส้หมูน่ากินมาก
อันอันปอันตัวอันนั้นเท่าไหร่คะ
อันนี้มันเป็นเนื้อจ้ะ
ฟังที่
เนื้อเนื้อกับไส้หกสิบแต่อันนี้ขีดครึ่ง
ไม่อัน อ๋อปริมาณเท่านั้นหกสิบ
ขีดครึ่ง
อ๋อโอเคเอาเอาปริมาณเท่านั้นนะคะ
ปริมาณ ปริมาณหนึ่งไส้เท่ากับหกสิบบาท มีเยอะมากดู
ในตัวหน้าขานี่นะคะ
ตรงนี้เริ่มไม่มี แต่ตรงนี้เริ่มเยอะขึ้นอันนั้นมีมันฝรั่ง
ผักดองทานใช่ไหมคะ
แล้วด้านนั้นมีของเล่นเห็นไหม ด้านนั้นมีของเล่น อีกด้านหนึ่งก็มีเครื่องดื่ม ดูจากภาพแล้ว บางร้านก็ยังไม่เปิดที แต่บางร้านก็เปิดแล้ว เขาทำส้มตำ
อ๋อ
ชอบแบบขอถ่ายรูปกับแบบ
ส้มตำ
อ๋อ
จุดเนี้ย
อ๋อเขา
ไม่ได้ชอบแม่ค้านะชอบแบบ
แต่
ตำรวจชอบไป
ส้มตำมีมีทั้งมะเขือเทศมะนาวพริกแครอทและหมากมากมาย มีตะกร้าด้วย สุดทางเดินเกือบสุดทางเดินของถนนคนเดินนครสวรรค์ครับ มีสวนสัตว์เลี้ยงด้วย มีร้านอาหารที่เป็นรถด้วย บางร้านก็เห็นกระทะด้วย ที่เขาทำอาหารด้วย ร้านขายรองเท้ายาวเลย ร้านขายของเล่นเล่น มีตัวเลโก้ด้วย ตั้งแต่ขนาดเล็กขนาด จนไปถึงขนาดใหญ่ขายน้ำที่ใกล้ที่ร้านขายน้ำ มีกระเป๋าเสื้อไมโครโฟนลำโพง ขนมเผ็ดๆ กางเกงในและรองเท้า หม่าล่า ไก่ย่างและไส้หมู สายไหม หอยนางรมกระทะแบบผัดเอง ไข่ลวกผักทอดเขย่า ไอติมผัดน่ากินน่ากิน อาหารทะเล ร้านที่ยังตั้งไม่เสร็จทีผ้าเช็ดตัว
เอาเราไหมอ่ะ
เครื่องประดับและกิฟต์ช็อป ขนมไทย ไส้ย่าง หมูทอด หมูพวงและข้าวป๊อปคอร์น บาบาร์บีคิว ไส้กรอกหมู กะเพราเด็ดเด็ดกรอบแดงแดงไส้กรอกอีสาน หมูทอดกระเทียม